ครับ วันนี้ผมช่างใหม่นะครับ จะมาแนะนำการวิธีการใช้งาน เครื่องเป่าลมร้อนยี่ห้อ SURE นะครับผม รุ่น PJ 206A1 นะครับผม ก่อนอื่นเรามา เรียนรู้ปุ่มต่างๆของเครื่องก่อนนะครับผม จะมีปุ่ม on switch เปิดปิดนะครับ ปุ่มแรก เปิดปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเป่าลมเย็นนะครับผม ปุ่มที่สองเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย จะเป็นปุ่มเป่าลมร้อนนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดบางทีไม่รู้นะครับผมวันนี้เปิดแล้วเวลาเปิดนึกว่าเป็นเบอร์1เบอร์2ความร้อนเร็วช้าอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่แล้วใช้งานอยู่ดีๆแล้วมาปิดอย่างนี้เลยจะทำให้ ไส้ข้างในขาดนะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ไส้ขาด เวลาเราใช้งานปุ่มนี้เปิดเป่าลมร้อนนะครับเอาเรามาทดสอบ ใช้งานจริงเลยนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับนี่คือปุ่มเป่าลมร้อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากเลิกใช้งานเรามาเปิดปุ่มเป่าลมเย็น ให้มันระบายความร้อนจนมันเย็นหมดประมาณสัก1 นาทีนะครับผม เวลาตั้งเครื่องก็ตั้งให้ลักษณะอย่างนี้ รอให้ไส้ความร้อนเย็นเราค่อยปิดเครื่องไม่ใช่ปิดเครื่องเลยนะครับผม มันจะทำให้ไอ้พวกไส้นี้ไปเร็ว ให้มันเป่าลมเย็นออกให้หมดก่อนนะครับผม วิธีการใช้งานเป่าลมร้อน ของยี่ห้อ SURE รุ่น PJ 2061A ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมพบกับผมได้ในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ